ไปครับไปครับไปครับโอ้ไปครับเฮ้ยเครื่องน้องแก้วเป็นอะไรครับ
น้อง
เครื่องน้องแก้วเป็นอะไรครับครับสูสีครับสูสีครับ
ยังไปไม่ขาด
สูสีอยู่ครับคุณผู้ชม
สูงสุด
เออเฮ้ยเฮ้ยเครื่องน้องแก้วเป็นอะไรครับ
น้อง
เครื่องน้องแก้วเป็นอะไรครับ
นะครับโอ้โห
เครื่องน้องแก้วครับเครื่องน้องแก้วน็อกไปครับ
รอบนี้
เอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้โห ไปเลยนะครับอยู่แดง รองวัน นะฮะสองนะครับไปอยู่ที่น้ำเงินเข้าไปก่อนไปก่อนเลยนะครับน้องแก้วนะครับเข้าไปก่อน
น้องแก้วก็เช็คเรือไปในตัวครับดูไหมเขาจะเช็คไปในตัวครับน้อง
เรามาเชียร์พร้อมๆกันนะฮะท่านผู้ชม
นี่คือประสบการณ์ของเขานั่นเองนะครับ น้องแก้วเขาอยู่กับเรือมานานครับตั้งแต่เด็กนะ
นี่คือในส่วนหนึ่งนะฮะ
ก็จะมีประสบการณ์นั่นเองนะครับ
ของ ในรอบ บี ที เก้า นะครับสามแหวน
แต่ประสบการณ์ก็ต้องมาพร้อมกับพรสวรรค์ครับ
รุ่นต่อไปนะครับจะเป็น
วันนี้เลิกเย็นแน่นอนครับชนทิชา
ในรุ่นของโอเพนสูตรเดี่ยวนะฮะ
เลิกเย็นแน่นอนครับวันนี้
แต่ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาดูครับคุณผู้ชมครับ
หญิงเดียว ในสองพศที่ผ่านมานะฮะ
ถ้าเกิดว่ารอบนี้น้องแก้วชนะหนึ่งสองไปเลยครับ
ถ้าเห็นน้องแล้วผมก็ไม่กล้าไม่ไม่ค่อยจะข้ามไปเท่าไหร่
พัดทองเก่าน้องแก้วสู้ๆฮะ
เพราะน้องคงมีหัวใจนะครับเหมือนลูกผู้ชายมากเธอยังเรียนอยู่นะ นะฮะน้องแก้วเธอยังเรียนอยู่นะครับเรียนไปด้วยขับเรือให้พ่อด้วยนะฮะบางครั้งก็แพ้บางครั้งชนะแต่ นะฮะ
แรงทั้งคู่ครับรองวันไม่ธรรมดาครับรองวันก็แรงครับ
แข่งร้อยครั้งทิฐิของน้องเขาชนะเก้าสิบกว่าครั้งนะฮะอันนี้ผมไม่ได้โปรโมทมันเป็นเรื่องจริงหลายๆสนามน้องเขานะฮะทำเงินให้พ่อนะครับหลายแสนแล้วนะฮะอ่ะเป็นอันว่ามาเจอนะครับรางวัลรางวัลบอกว่ามันเป็นเรื่องฉิวๆหนุ่มอย่างเขาเนี่ยเขาบอกว่า ไม่เคยฆ่าน้องนะฮะน้องอย่าพลั้งแล้วกัน พี่เล่นแน่นอนเพราะอย่างนั้นเลยครับผมอ่านะฮะไปดูกันพอแล้วครับพอ นะฮะ
รางวัลครับรางวัลครับมาดูครับ
โอเคนะครับโอเคนะครับ
บ่อปลาลุงนิดหนึ่งสองแน่นอนนี่
อ่า
จากพี่วิทูลครับ
นะฮะปลายสนาม นะฮะมีอะไรหรือเปล่าลูกมีอะไรหรือเปล่า ฮะ ขวด ขวดเหล้าหรือขวดอะไรลูก ขวดที่โพ หลีกสิอย่าไปตรงมัน นะฮะมีกรรมการเก็บให้ไหมมันโอเคไหมลูกนะแก้วพอได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอเอาไปเก็บให้หน่อย เอาเจ้าหน้าที่ไปเก็บให้หน่อยเร็ว ฮะ
นี่ครับ กลางสนามครับพี่ปุ้ยครับพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยเติมใหญ่อะพี่ปุ้ยเติมใหญ่
มี ถ้าใคร โดดคิดว่าโดดน้ำเร็วกว่าก็โดดน้ำนะ
พี่ปุ้ยเติมใหญ่เลยครับพี่ปุ้ย
เออทีมงานนะ ทีมงานหมวกเขียวไปไหนเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวอ้าวมีโดดไปครับมีโดดครับ
เอาโดดแล้วนี่
นี่ครับไปครับนี่ครับ
ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อย ผมรู้นะครับว่ามันปวดเยี่ยว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นะฮะ มันหาโอกาสตกเรือมานานแล้วมันตกไม่ได้ปวดเยี่ยวโดดเลยนะครับผมนะสมน้ำหน้ามันนะฮะอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมถ่ายบ้าง
เราไปดูนะครับนะฮะมันใจดีมากๆทีเดียวเสียงกระปาปากกระเป้าเยอะนะของเนี้ยได้ยินข่าว
คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีตากล้องสุดสวยครับอยู่ตรงนี้ครับบ๊ายบายให้หน่อยบ๊ายบายให้หน่อย
นะฮะไอ้เข้นี้โดนเอาไปเก็บไปกินหมดแล้ว ตัวประมาณเม็ดกว่านี้ย่างอร่อยโคตรเนี่ยเขาว่าตอนนี้กิโลเจ็ดสิบบาทเอง
ส่งหัวใจให้ด้วยส่งหัวใจให้ด้วยนี่ เป็นไง นี่เดินมาถ่ายตรงนั้นบ่อยๆนะ
ตอนนี้หมูนะครับเกือบจะสามร้อยแล้ว
โอเคครับผมขอบคุณมากครับนี่โอ้เป็นไงตากล้องผมเป็นไงคุณผู้ชม
นะฮะ มันเกี่ยวอะไรกับผมหรือเปล่าเกี่ยวครับ
เป็นไงตากล้องผมเป็นไง
ผมทำร้านอาหารอยู่ที่โน่นนะครับ
นี่ขวัญใจช่างภาพอะ
นะฮะ ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน
<laughs> พูดผิดพูดถูกเลยอะ
คล้ายๆดาวอังคารนะผมไปขายที่นั่น
ตากล้องสุดสวยครับวันนี้ครับ
นะผู้คนนี้ไม่ค่อยมีแมงวันโคตรเยอะ
โอ้นี่หัวใจให้เขาหน่อยครับนี่ครับตากล้องครับ
นะฮะ นะยังไง
นี่
ก็ไม่พูดถึงดีกว่าเอาเป็นนั้นว่านะครับ
สุดจริงสุดจริงนี่ตากล้องครับตากล้องครับไปครับ
บ่อปลาลุงนิด <laughs> เย็นไหมเย็นไหมไอ้โหลมึง
<laughs>
เย็นไหม
ตากล้องแน่นอนมาก <laughs>
เย็นโอเค บ่อปลาลุงนิด <laughs> มึงไปเพิ่มความเค็มน้ำอีกนะฮะ
อ่ะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมมันกันต่อครับ
อ่ะโอเคนะครับบ่อปลาลุงนิดหนึ่งเลยครับ
ถ้าเกิดว่าน้องแก้วเข้าไปนะฮะน้องแก้วหนึ่งสองครับถ้ารางวัลเข้าไปรางวัลจะไปชิงที่หนึ่งนะครับที่สองครับ
เอาเชิญรางวัล
มาดูครับ
นะฮะ
แพ้ได้ที่สาม
รอบนี้ถ้าใครแพ้ได้ที่สาม
ไปครับไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับไปครับ ครับครับครับ ครับ ให้อยู่ครับคุณผู้ชมครับเขาเบรกให้อยู่ฮะ
แบบนี้นะครับอัดกำลังสูงสุดเฮ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ยเครื่องน้องแก้วเป็นอะไรครับ
น้องแก้วมีปัญหานะครับ น้องนิดมีปัญหาแล้วนะครับโอ้โห
เครื่องน้องแก้วเป็นอะไรครับ เครื่องน้องแก้วครับเครื่องน้องแก้วน็อกไปครับ
รอบนี้
เอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้โห
น้องแก้วน็อกไปครับเครื่องน็อกไปครับ
งานเข้าครับท่านผู้ชม
โอ้ เอาแล้วน้องแก้วจะไปต่อได้หรือเปล่าครับ
โอ้โหนะครับหมอปลาลงนิดนี่
เอาแล้วครับน้องแก้วจะไปต่อได้หรือเปล่าครับ
รอบนี้มีปัญหา เครื่องน็อก นะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่านะฮะ
เป็นอันว่า
ถ้าเกิดว่าน้องแก้วเข้าอีกชื่อหนึ่งไม่ได้ครับเป็นเรื่องเลยครับ
ป้าป้า
เอาแล้วครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับปัญหาเกิดแล้วครับบ่อปลาลุงนิดฮะ เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงครับ โอ้โห เอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชมฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอ้โหเครื่องเบรกไปครับ และคิดดูว่าเครื่องเบรกนะฮะจะไปต่อได้หรือเปล่าครับ ก็น่าจะต้องใช้เวลาฮะน่าจะต้องใช้เวลาครับ โอ้งานงอกแล้วครับน้องแก้วงานงอกแล้วครับ
โอกาสนาทีทอง ไม่ใช่ซกหล่น
เอาแล้วครับ
มันเป็นอยู่ที่ว่าเครื่องของบ่อปลาลุงนิดเนี่ย
งานเข้าแล้วครับงานเข้าแล้วครับ
น็อก หลายในส่วนหนึ่งนะครับความแรงของรองวันไม่ธรรมดา
โอ้โหน้องแก้วน้องแก้วนำไปนะครับเมื่อสักครู่นี้น้องแก้วนำอยู่ครับ
นะฮะ ทำเอาเครื่องน็อกนี่รองวันเข้าไปชิงนะครับ
เอาแล้ว
แต่ด้วยที่ว่านะครับบ่อปลาลุงนิดยังได้ตำแหน่งอยู่ที่สาม
ตอนนี้น้องแก้วได้ที่สามไปแล้วครับ
เรียกโอเพนเลยใช่ไหมโอเคนะครับเอารายชื่อมานะครับ
รุ่นต่อไปโอเพนนะครับคุณผู้ชม
ก็เป็นนั้นว่าเดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อ
นี่ครับรองวันครับไม่ธรรมดาอย่างที่บอกครับ เมื่อสักครู่นี้รองวันเกาะติดเลยนะครับเกาะติดเลยครับ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเครื่อง
นั่นแหละ
บ่อปลาลุงนิดนะฮะมีปัญหาปุ๊บนี่
อ่ะ เรา จะขั้นไว้ก่อนนะครับโอเพนสุดไอ้
งานเข้าเลยครับ
บี ที เก้า นะครับเราขั้นไว้ก่อนว่าในรอบชิงนั้นจะไปแบบไหนอย่างไรเราไปที่นะครับนะฮะวัยรุ่นเที่ยวเรือ
งานงอกเลยครับ
นะฮะรุ่นสูบเดียวโอเพนนะฮะระหว่างซุปเปอร์ชาติสองนะครับอยู่แดงมัดจังบ่ายนะครับมัดจังนะครับบ้านสวนสองนะฮะอยู่ที่น้ำเงิน
ครับรองวันครับรองวันครับ
แล้วจะไปคู่ที่สองซุปเปอร์ชาติสี่นะครับหลานช่างหนวดสองนะครับ
นี่ครับทีมนพเก้าครับนพเก้าฮะ
แล้วจะไปเจอหลานช่างหนวดสามเจอเด็กสวนทีมัดจังบ่ายนะครับบ้านสวนหนึ่งหลานช่างหนวดหนึ่งนะครับ
นี่ครับ ได้ชมของใหญ่ๆแบบนี้ครับ
คู่ที่ห้า เด็กสวนทีมหนึ่งเจอซุปเปอร์เชอร์สามซุปเปอร์ชาติสาม คู่ที่หก นี่คือ ผลงาน อย่างรายชื่อนะครับสำหรับ
นี่ แบบนี้โคตรมันครับโคตรมันครับ
สูบเดียวนะครับมาเลยนะครับ
ผมว่า
สูบเดียวนะครับฟังรายชื่อใหม่นะครับ
เดี๋ยวรอบต่อไปเป็นสูบเดียวแล้วครับ
นะฮะ สูบเดียวคู่แรกเป็นซุปเปอร์ชาติสองนะครับอยู่แดง
โอ้งานงอกแล้วครับตอนนี้น้องแก้วงานงอกแล้วครับ
นะครับเจอมะจัง นะครับบ้านสวนสองคู่ที่สองซุปเปอร์ชาติสี่เจอหลานช่างหนวดสองคู่ที่สาม
ง่ายๆคือตอนนี้น้องแก้วนะฮะได้ที่
หลานช่างหนวดสามนะครับเจอเด็กสวนทีมสอง
ได้ที่สามแล้วนะครับ
คู่ที่สี่มะจังบ้านสวนหนึ่งนะครับหลานช่างหนวดหนึ่งนะครับเจอ
เหลือแต่ว่านะฮะตอนนี้จะมาที่หนึ่งที่สองกัน อของน้องแก้วจะใช้ได้หรือเปล่าต้องมารอดูครับ
แล้วจะไปคู่ห้าเด็กสวนทีมหนึ่งนะเจอซูเปอร์ชาติสาม
ถ้าเกิดว่าไม่ได้นะครับรองวันก็จะได้ที่หนึ่งน้องแก้วจะได้ที่สองอีกนะครับ
คู่ที่หก หลานช่างหนวดสี่นะครับเจอซูเปอร์ชาติหนึ่ง
มาดูว่า
คู่หนึ่งมาเลยนะครับ
เครื่องจะมีปัญหาหรือเปล่าครับ
นะฮะคู่หนึ่งมานะครับมาชั่งน้ำหนักด้วยว่องไวด้วยนะครับตามที่ทุกท่านนะครับ ไม่ไม่ชั่งใช่ไหมโอเคนะครับ
สักครู่ครับสักครู่ฮะ
สูบเดียวนะฮะ
โอ้ปัญหาเกิดเลยครับตอนนี้ฮะ
รีบรีบนิดนึงนะสูบเดียว นะครับ ตามที่ผมเรียนไปนะครับซุปเปอร์ชาติ
ครับ
นะฮะลานลุงหนวดมัจจังนะฮะสามทีมนี้นะครับนะฮะว่องไวเลยนะครับว่องไว ตามที่ท่านลงเอาไว้นะครับ
ตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วครับน้องแก้วปัญหาเกิดแล้วครับ
นะฮะและหลายหลายชื่อ ซุปเปอร์ชาตินี้มีถึงสี่ลำนะฮะ
แต่ดูท่าทางเงียบไปเลยครับน้องแก้วตอนนี้เงียบไปเลยครับ
หลานลุงหนวดนะครับ มีด้วยกัน สองลำ
ไม่อือไม่อือแล้วครับ
สามลำนะฮะ สี่ลำเหมือนกันเออนะฮะ
ไม่อือไม่อือแล้วครับ โอกาสลิบหลี่แล้วครับตอนนี้ฮะ
มา แล้วมัจจัง